กราบสวัสดีครับสบายดีพี่น้องพิษณุโลกแล้วก็พี่น้องฝั่งไทย ทุกๆท่านที่รับชมด้วยนะครับผมวันนี้บ๊อบมีโอกาสได้มาพิษณุโลกจะพาทุกคนไปเที่ยวชมพระราชวังจันทน์นั่นเองครับ มีโอกาสดีแล้วก็เป็นบุญตาวาสนาที่ได้มาฮอดมาถึงนะครับแล้วก็จะพาทุกคนไปเที่ยวชม ประวัติศาสตร์ของชาติไทยนะครับสมัยสุโขทัยแต่ดึกดำบรรพ์นะครับ น่าจะผ่านมาหลายศตวรรษอยู่นะครับ บ๊อบก็ ไม่รู้แน่ชัดเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ไทยนะครับก็พอดูคร่าวๆเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวจะพาพี่น้องทุกคนไปเที่ยวชมด้วยกันนะครับไปกันเลยครับ น้องนักเรียนมาทัศนศึกษานะครับ ทุกคน จะมีรถเมล์ใหญ่แบบนี้ครับ มาเรียนรู้เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ไทยนะครับ
เด็กๆก็ที่
อันนี้ก็คือเด็กๆครับ เข้ามาทัศนศึกษานะครับ
ครับ มาจากจังหวัดไหนครับเนี่ย
มาจากจังหวัดไหนครับ
อ๋อพิษณุโลกค่ะ
อยู่พิษณุโลกนี่ป่ะครับ
พิษณุโลกเหรออ๋อ
ใช่ค่ะ
มาทัศนศึกษาใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
เรียนปอะไรครับ
ป .5
ป .5 โอ้เก่งมากครับ
ป.5 แล้ว
ครับ
เฮ้ยครับตอนนี้
โอ้มาเยอะมาก
น้องๆถือว่า
น้องๆเข้ามาทัศนศึกษานะครับโอ้โห
ศึกษาเรียนรู้สวัสดีครับสวัสดีครับโอ
โอ้
้
สวัสดีครับ
ป.5แล้วครับเนี่ยป.ไหนครับ
ป.5หมดเหรอ โอ้เก่งมากครับ
เลยไปไทยมาแน่แล้วนี่ไปไหนมาบ้างแล้วครับ ที่แรกแล้วนี่ มาที่แรกที่สอง
ที่แรกใช่ไหมครับ
ที่สอง
ที่สองเหรอ
ที่แรกที่ไหนครับ
ที่แรกไปค่ายเมกา
อ๋อโอ้โห
ฝนตกฟ้าแดดก็ได้มาเนาะ
อันนี้ครู
ตามเป้าหมายท่าน ไปเข้ามาได้ มา
เออ
มันสวย
หน่อยถ่ายรูป
มันต้องใส่ทางนี้
สวยแล้วยัง
บ้านเอ๋
อ่าสวยมาก
ไก่
นะ
ไก่ ไก่หลาย
<laughs>
สมเด็จพระนเรศวรเพิ่นมักไก่ตี เดิมพันเอาบ้านเอาเมืองกันก็ได้ซะเพิ่นว่าสมัยตะกี้ตีไก่ชิงบ้านชิงเมืองเลย
งาม
นี่
ยอดเลย
เนี่ยโอ้รู้จักหมดเก่งจังเลย ศึกษาประวัติศาสตร์ชาติไทย
มีแต่เรานี่แหละ รู้
นะใช่ไหม
บ่บ่บ่ ที่ว่ากันค่ะ
พระราชาแห่งหงสาวดี เจ้าจะยืนช้างอยู่ในร่มไม้ทำไม รีบออกมาทำยุทธหัตถี ให้เป็นเกียรติยศเพื่อลูกหลานสืบต่อกันไป นี่อ่ะคุณครูบ๊อบถ่ายเดี๋ยวคุณครูถ่ายบ๊อบเลยถ่ายเลยครับเดี๋ยวผมจะถ่ายนี่ให้น้องๆ
ครับครับ
ขออนุญาตถ่ายรูปนะคะ
ค่ะ โอ้วันเสาร์
ใช่
วันสู้สิ
ยก
หน้าบ้านสาวจีนไหม เออคือคนจีน
เอามึงดู เอามึงดู นี่ฮาว ฮาวเราโก
โอเค
หัวเจี๊ยบที่น่า
ที่นี่คือสถานที่ประวัติศาสตร์ในสมัยดึกดำบรรพ์นะครับทุกคน มันจะเป็น คือพระราชวังจันทน์นั่นเองครับ เป็นที่ประทับของพระเจ้า นเรศวรนะครับ น่าจะใช่นะครับ ถ้าบ๊อบพูดอะไรผิดก็ขอโทษขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่าเพิ่งมาครั้งแรกแล้วก็ไม่ได้เข้าไปอ่านใน Google นะครับ ยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับ พาชมภาพบรรยากาศคร่าวๆกันนะครับ
มานะ ไทยเล่นไทยหนึ่งได้ฮะที่ไหนเห็นไปฮะ ไปที่ไหน
พาพี่น้องทุกท่านไปเยี่ยมชมด้านในกันครับ แล้วก็กราบไหว้พระนเรศวรนะครับ
อันนี้ พระศรีธรรมรัตน์
เคยอ่านแต่ในประวัติศาสตร์แล้วก็ เคยดูในหนังนะครับ แต่วันนี้ ได้มากราบท่านนะครับ แล้วก็มาเห็นตัวจริงนะครับ สมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะครับ
อันนี้เป็น ตอนนี้พระชัย งานนะครับในเป็นหน้าที่ศาลสมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะครับ พามากราบมาไหว้ นี่ละคือผู้รักษาแล้วก็กอบกู้เอกราชแผ่นดินไทยไว้เนาะ ให้เป็นคำว่าไทยซุมื้อนี้ล่ะเนาะ
โอ้ยเอ้อันนี้บนตัวเขาเอาก้อยอันยกขนาด ที่น่าเห็นอยู่ติ๊กต็อกไลน์อ่ะ
นี่ละ
เห็นปะ
แม่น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 นี่ละนี่ละ
เอาตัวเขาเอาก้อยยกอันนี้
เออนี่ละนี่ละนี่ละไป
ตกจัดไปเดี๋ยวพาไปนั่นได้บอก
ไปน้อง
จะอธิษฐานแล้วไป
ตอนที่บ้านอธิษฐานลองยกมือสาธุเด้อขออนุญาต ยกเลยยกลองดิ จริงเหรอ
บุขึ้นมาเนาะบุขึ้น
ลองดิลองไปเลย บ่เป็นไงแม่นอยู่บ่ แม่นอยู่บ่
มันแม่นเอ้อ่านดูมันเห็นอยู่บ่
ตรงนะสาสีมัน จริงๆนะ
เอาไปสุดท้ายคือว่าเบาคือกองสโนว์เลยเนาะ
สุเห็นบ่ตอนเรายกจนมือสั่นนั่นนะ
เห็น
นะลองเอาจริงๆนะ
อันนี้ยังไม่ได้อธิษฐานนะครับ
ได้อยู่ไหมเอาดีๆได้เอาสุดแรงเลย สุดแรงสุดแรงให้สุดแรงเลย สุดแรงเลย
สุดแรง
สุดแรง
จริงๆนะ
จริงๆสุด
สาธุเอาขึ้นสุดๆเลย สุดพลังเลยนะ
สุดแล้วนะ
เบิ่งหน้าแล้วจนแดง
ทีน่า ครูว่าอธิษฐานลองดูดิ อธิษฐานยังไง พูดให้ฟังหน่อย
ขอให้ข้าพเจ้ายกช้าง
ต้องอธิษฐานที่เกี่ยวกับเพิ่น
ไอสิเป็นคนบอกเองเนาะให้ก็ได้ ผมเชื่อว่าคุณครูบ๊อบเป็นคนที่ ฮักมิตรภาพ
ใช่
แล้วก็เป็นคนที่จริงใจกับผม แต่ถ้าหากไม่จริงใจกับผมขอให้ยกไม่ขึ้น
เอาสิมาขายกันเองเว้ย
ไม่ขายแต่ว่าผมเชื่อว่าคุณครูบ๊อบจริงใจกับผมมาก คุณครูบ๊อบรักมิตรภาพมาก คุณครูบ๊อบเป็นคนดีมาก
เคยเรียนรู้ประวัติศาสตร์ไทยก็เคยอ่านอยู่ครับ
ที่สัมผัสกับผมเนี่ย
พระนเรศวรพระ
เอาสิ ผมคิดว่าคุณครูบ๊อบทุกครั้งที่รู้จักกันมาเอา
ครับ
คุณครูบ๊อบดีมากสำหรับผม
ครับ
ดีมาก ขอให้ความดีของคุณครูบ๊อบที่ดีกับผมอ่ะ ขอให้เบา เบามากๆเลย คุณครูบ๊อบก็อธิษฐานด้วย
ขอให้ยกขึ้นไปเถิดแล้วก็ บุญบารมีที่เคยสร้างมา ขอให้ ข้าพเจ้ายก
เบาๆ
ไปเถิดครับขอให้มันเบานะครับ
เบาๆ คุณครูบ๊อบเป็นคนดีมากนะในมุมมองของบอยนะ
โอ้ย
อุ้ย
ไอ้บุกล้าอยู่เลย
จริง
จริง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 นะ
จริง
จริงนะ
ไม่ได้แบบ
จริงจริงจริงไม่ใช่อุปทานนะเราไม่ได้อุปทานมา
ใช่ไม่ใช่แบบ
บารมีเพิ่น เฮ้ย
สิลองไปลองเด้อ
นี่จริงนะจริงนะ
อธิษฐานอะไรวะ
ไปลองว่าหงฮักจะเทว
พาชมพระราชวังเก่าหรือว่าพระพุทธรูปในสมัยสุโขทัยนะครับทุกคน อันนี้มันน่าจะถูกสงครามนะครับน่าจะถูกสงครามนะครับ มัน เป็นกลายเป็นปรักหักพังนะครับ แต่ก็ยังดีที่แบบบูรณะขึ้นใหม่แล้วก็แบบ ให้มันแบบ บูรณะขึ้นใหม่เพื่อให้คนรุ่นหลังได้เรียนรู้ประวัติชาตินะครับไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือว่าคนต่างชาติ หรือว่าบ๊อบเองนะครับ ในนามที่เป็นคนลาวนะครับ การเรียนรู้มันไม่มีความเสียหายอะไรหรอกครับ หรือทำให้เราเรียนรู้ประวัติศาสตร์ ประเทศที่อยู่อ้อมข้างของเรานะครับ โอ้โห เคยดูแต่ในละครในหนังนะครับ แต่ตอนนี้ก็คือ มายืนณจุดนี้ด้วยตัวเองนะครับทุกคน สุดยอดอะ สาธุ ขอให้ข้าพเจ้า จงมีความสุขความเจริญ แล้วก็มีผลในหน้าที่การงานด้วยเถิด แล้วก็พี่น้องทุกท่านที่รับชมเช่นกันนะครับ เป็นอะไรที่แบบ Amazing มาก แล้วก็น่าอัศจรรย์นะครับ เป็นเรื่องราวประวัติศาสตร์ของชาติไทยนะครับ กว่าจะเป็นไทยในทุกวันนี้ มันก็ต้องผ่านเรื่องราวมาเยอะมากนะครับ โอ้โห น่าทึ่งมากครับทุกคน ได้มาอยู่จุดนี้แล้วก็แบบ โอ้โห ยังไงก็ขอบคุณบ่าวเอนะครับ ที่พามานะครับ ได้เปิดหูเปิดตา แล้วก็เห็นประวัติศาสตร์อันเก่าแก่ของชาวพิษณุโลก ก็คือของคนไทยนั่นเองครับ โอ้ ในสมัยก่อนอะ การสร้างสาวัดวาอาราม หรือว่าพระราชวังเก่าอะไรประมาณนี้ ในสมัยก่อนเขาก็แบบเก่งมากนะครับ สามารถสร้างอะไรที่แบบให้มันแข็งแรงจนถึงในปัจจุบันนะครับ ผ่านมากี่ร้อยปีก็ยังคงอยู่ให้คนรุ่นหลังอย่างเราอะแบบได้เรียนรู้ได้เห็นนะครับทุกคนเนาะ ปัจจุบันว่าทันสมัย แต่สร้างอะไรก็ไม่ได้คุณภาพนะครับ แต่ยุคโบราณ ยุคโบราณก็คือสร้างอะไรก็แบบดีมากๆ ครับ ตรงนี้มันคล้ายๆ ที่เพชรบูรณ์นะครับทุกคนเนาะ คล้ายๆ ศรีเทพอะเนาะ สวยงามมากนะครับ เป็นอะไรอะ วัตถุโบราณที่ล้ำค่านะครับ ที่น่าเรียนรู้ แล้วก็น่าค้นหานะครับ สำหรับทริปนี้ก็จบลงเท่านี้นะครับ
ก็จะเป็น น่าจะเป็นวัดเก่าเนาะพี่นาเนาะ ในความคิดบ่าวเอ อันนี้ก็น่าจะเป็นเสาวัดนะ เสาศาลาของเพิ่นแต่เก่าแต่ก่อน แล้วก็หม่องเฮ็ดทางศาสนานะครับ เดี๋ยวผมสิพาพี่น้องครับ เข้าไปเบิ่งใกล้ๆ ว่าเป็นจั่งใดเนาะพี่นา ตอนนี้ก็ขออนุญาตกางจ้องแหน่จักหน่อย ฝนตกพายุเข้าครับพี่น้องครับ ฟังแต่เสียงบ่าวเอเริ่มจะไม่ปกติแล้ว
พายุก็เลือกเข้าแต่มื้อเข้ามาพี่นา
ครับ ก็อยากเชิญชวนพี่น้องนะครับที่ อยู่ทางบ้านนะครับมานะครับพิษณุโลกครับเป็นเมืองที่น่าเที่ยวมากอย่างที่บ่าวเอกพาไปเบิ่งนะครับ อันนี้ก็บ่าวเอกสิเป็นตัวแทนในการไหว้นะครับ เทียน เทียน นั่งลงยอดๆ ไป ทางบ่สะดวก เพราะว่าอันนี้ เปียก ขออภัยจักหน่อย ลูกหลานบ่สะดวก เปียก โอ้ มานะครับพี่น้องครับ ก็ เป็นโอกาสดีนะครับ ที่ได้พาน้องๆ มานะครับ ตั้งแต่ต้นจนฮอดปัจจุบันนี้นะครับ ก็ ขอให้บารมีนะครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของ จังหวัดพิษณุโลก หรือว่าเพิ่นเป็นตัวแทนของสัมมาสัมพุทธเจ้า ให้ปกปักรักษาพี่น้องทางบ้านพร้อมน้องๆ ที่มาเที่ยว นำบ่าวเอนำนะครับ แล้วคลิปนี้ก็ขอบคุณพี่น้องทุกท่านครับที่รับชมคลิปเนาะ พี่น้องเนาะ ฝนตกแล้วก็สิไปต่อแล้วครับพี่น้องครับ มื้อหน้าบ่ฮู้ว่าสิตกบ่ตก สำหรับมื้อนี้ก็ขอบคุณแล้วก็สวัสดีนะครับ สวัสดีครับ